สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่นิกกี้จะเอาตัวคอชชูช้างตัวนี้นะคะ มา เปรียบเทียบนะคะ กับตัวคอชชูช้างคูณก็อดซิลล่าให้ดูนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นหน้าไม้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าทุกคลิปที่ทำขึ้นมานะคะ เพื่อให้ผู้ติดตามของนิกกี้ทุกๆช่องทางนะคะ ได้เห็นหน้าไม้ในรูปแบบต่างๆนะคะ ตามชื่อของเขา ทุกคนจะได้มีประสบการณ์ในการดูไม้เพิ่มนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามไว้ ก็ปลูกไม้เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่นิกกี้บอกค่ะ เป็นตัว คอชชูช้างนะคะ ดูลักษณะนะคะ ทุกคนจะเห็นว่า มีความแตกต่างอยู่นะคะ ก็คือ ตัวใบของคอชชูช้างอะค่ะ จะเล็กกว่าตัว คอชชูช้างคูณก็อดซิลล่านะคะ เดี๋ยวเล่าก่อนดีกว่าว่า อ่า เดี๋ยววางคอชชูช้างไว้ก่อน ตัว คอชชูช้างคูณก็อดซิลล่าเนี่ย เกิดจากนะคะ การพัฒนาสายพันธุ์นะคะ โดยที่เอาตัวคอชชูช้างนะคะ ก็คือตัวคอชชูใบใหญ่เนี่ยนะคะ ที่เราเรียกว่าช้างเนี่ยนะคะ มาผสมกับตัว ariocarpus นะคะ ก็อดซิลล่านะคะ เดี๋ยว ตรงนี้มีก็อดซิลล่าไหม เดี๋ยวนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ มีแต่ ตรงไหนอ้อ พอมีอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ เอาแต่นี้ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ เอาตัวคอชชูช้างค่ะ มาผสมกับตัว ตัวนี้นะคะ คือจะให้เห็น texture ของของใบของก็อดซิลล่า มาผสมกับตัวก็อดซิลล่านะคะ เกิดจากคอชชูช้าง ผสมกับก็อดซิลล่านะคะ ก็เลยได้มาเป็นตัว ariocarpus นะคะ elephanthidens คูณก็อดซิลล่าตัวนี้นะคะ อ่า มาต่อ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูกันต่อเลยค่ะว่า ตัวนี้ค่ะ ตัวคอชชูช้างนะคะ คูณก็อดซิลล่าตัวนี้ คือเกิดจากอย่างที่นิกกี้บอกนะคะ เกิดจากตัวคอชชูช้างคูณก็อดซิลล่าใช่ไหม ทีนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความใหญ่ของใบที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าใบที่มี texture แสงอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะคะ อย่างที่บอกว่าฝนตกแล้วตอนนี้ ก็ยังไม่หยุดดีนะคะ ฟ้ายังครึ้มๆอยู่ก็แสงไม่สวยก็ขอโทษนะทุกคน <laughs> แต่จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยค่ะ หน้าใบมันมี texture อันนี้ใบ ใบเลี้ยงแรก เดี๋ยวเปลี่ยนราก อ่า ตัดรากเปลี่ยนดินครั้งต่อไปก็จะ ตัดออก <laughs> หน้าใบมี texture นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะยิบยิบนะคะ เป็นคลื่นคลื่นนะคะ จะคล้ายตัว Godzilla นะคะ ที่เขาจะมีหน้าใบเป็น texture เป็น character หลักของเขาเลยนะคะ แล้วก็แต่ต้นนี้ก็ในเรื่องของสีต้นสำหรับต้นนี้ก็สีก็ยังเหมือนกับตัวกลุ่มคอชชูนะคะ นิกกี้จะมีหลายตัวที่สีก็จะออกเข้ม ไปทางตัวก็อดซิลล่าเลยก็มีนะคะ ที่เป็นตัว อาริโอนะคะ ตัวช้างคอชชูช้างที่คูณก็อดซิลล่าแล้วออกเข้มนะคะ แป๊บหนึ่งนะ หยิบให้ดู อยู่ตรงนี้ค่ะดี <laughs> อัดคลิปตรงนี้อยากได้รู้อะไรก็รู้ไปเนี่ยค่ะ สี สีจะเข้ม สีจะเข้มกว่าตัว ตัวนี้ที่เอามาอัดคลิปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว อาริโอ นะคะ ariocarpus คอชชูช้างคูณก๊อตเหมือนกัน แต่สีจะเข้มกว่า ตัวนี้ก็ยังออกเป็นสีของตัวคอชชูนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู ให้ดู texture ของเขา อ่า แล้วทีนี้ก็ เนี่ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันแบบนี้ ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่า ใบใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ตัวหน้าใบเนี่ย ตัวเจ้าคอชชูช้างคูณก๊อตเนี่ย มันจะมีรายละเอียดเยอะกว่าจริงๆเลยนะคะ ก็คือเป็นการพัฒนาสายพันธุ์อย่างที่บอกค่ะว่า คือด้วยที่นิกกี้มาชอบไม้สายเนี้ย เพราะนิกกี้มีความรู้สึกว่า เวลาเราทำไม้แล้วมันต้องใช้ระยะเวลามันเป็นเสน่ห์เนาะ แล้วไม้ที่มันมีการพัฒนาเนี่ยจากเล็กมันก็จะค่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนไม้ที่แบบรอบการพัฒนาแบบสั้นๆ อย่างเช่นแบบออกดอกทุกเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาพัฒนาไปค่ะ หรือแบบว่าเอ่อเร่งมากรีบมากนะคะ มันก็จะเกิดเหมือนกับว่าเลือดชิด ก็คือเหมือนกับว่าเกสรมันจะ วนๆกันอยู่พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายมันเลยทำให้ไม้เนี่ยต้นเล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่สำหรับสายพันธุ์นี้นักพัฒนาของเมืองไทยอะค่ะ เก่งๆหลายท่านเลยนะคะ แล้วก็พัฒนาให้ไม้เนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนี่ยคือเป็นเป็นเสน่ห์นะคะ จริงๆที่แบบนิกกี้ชอบมากนะคะ ก็ เอามาให้ทุกคนได้ดูอ่าแล้วก็เปรียบเทียบนะคะอ่าเนี่ยดูด้านข้างของใบ เห็นไหมคะ ก็จะมีความใหญ่ที่แตกต่างกัน นะคะ ลักษณะก็จะแตกต่างกันหมดเลยนะคะ แต่ถามว่าทำไมสีไม่ไม่ออก คือตัวตัวช้างเนี่ยสีจะออกออกเขียวอ่อนนิดๆ ก็คืออย่างที่บอกค่ะ เมื่อคลิปก่อนว่าต้นนี้เป็นไม้เหมือนไม้ซีวีนิดๆนะคะ เหมือนกับออกออกซีวีหน่อยๆ ก็อาจจะไม่ได้เขียวเขียวสวยแบบต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบเขียวแล้วก็ออกเขียวอ่อนนิดๆนะคะ แต่ก็อยากให้ดูนะคะ อยากให้ดูลายเส้นนะคะ อยากให้ดูรายละเอียด texture ของใบ นะคะ อยากให้ดูทรงไม้ เวลาเลือกไม้อะค่ะ หรือว่าแบบว่าไปดูไม้จะได้รู้ว่า รูปทรงเป็นแบบนี้นะ texture เป็นแบบนี้นะ เรียกว่า ariocarpus นะคะ kotschoubeyanus elephanthidens หรือแบบ ariocarpus kotschoubeyanus นะคะ elephanthidens คูณ godzilla นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ แล้วก็ คือ อย่าแบบ คือดูคลิปนิกกี้อยากให้ดูเพลินๆนะคะ คือถ้าแบบจะดูสรุปดูเร็วๆอาจจะต้องอ่าดูคลิปอื่นเนาะ เพราะอันเนี้ยเราก็แบบเน้นคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แบบไม่เครียดไม่เร็วไม่เร่งรีบ เพราะว่า ชีวิตเรารีบมามากพอแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม farmpordeecactus ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะหลักๆเลย แล้วก็เป็นทางเพจนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ